ที่นี่เหรอ
ครับ
ที่นี่คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะครับ
ครับผม
ตรงนี้คือใจกลางเมืองน่าน
ครับ
ใจกลางเมืองเก่าหรือเรียกอีกอย่างว่าใจเมืองน่าน
ครับ ใจเมืองน่าน
ครับตรงนี้คือคุ้มหรือวังนะครับ
ครับ
ตรงข้ามกับคุ้มวังก็คือวัดหลวงกลางเวียงนะครับ และด้านขวาก็คือวัดภูมินทร์นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็คือวัดหัวข่วง ที่ท่านเห็นตรงกลางนี่เรียกว่าข่วงเมือง
อ่า ข่วงเมือง
นะครับข่วงเมือง
ภาษากลางนี่
ภาษากลาง
ข่วงเมืองคืออะไรครับ
ภาษากลาง ภาษากลางก็เรียกว่าสนามหลวง
อ๋อก็คือตรงกลางของทั้งหมดนั่นเอง
ข่วงก็คือลานครับ ครับเขาเรียกว่าทักษาเมือง
อ๋อ
ที่ที่เหลืออยู่ปัจจุบันในหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็คือที่นี่แหละ
อ่ะโอเคเรามีอีกหลายที่ที่เราไปดูกันเราเริ่มกันที่ที่แรกเลยครับเชิญพี่แขก
อ๋อ ครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปก็คงจะไปดูครบทุกที่เลยทั้งสี่แห่งเลย
นำเลยฮะ ใช่ไป
ไป
นะครับผมไป
เริ่มที่นี่ที่แรกเลยครับ
ทางไหนทางไหนนี่ครับ
ที่แรกก่อนครับผมตรงนี้ครับผม
เอาละ
ไปกันเลยครับคุณผู้ชม
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะครับ ก็เป็นคุ้มเจ้าเก่านะครับ พระเจ้าสุริยพงศ์เป็นผู้สร้าง และหลังจากตกเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน ก็ได้ใช้ประโยชน์ให้เป็นศาลากลางจังหวัดนะครับ โดยตระกูลเจ้าผู้ครองนครน่านเป็นผู้มอบให้ราชการครับ ต่อมาก็จึงปรับปรุงใหม่มาเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งก็มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ภายในได้จัดแสดงถึงเรื่องราวของเจ้าผู้ครองนครน่าน ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งก็มีสิ่งสำคัญหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยเฉพาะงาช้างดำครับ งาช้างดำนี้จะเป็นสิ่งที่คนมาท่องเที่ยวน่านต้องเข้ามาเยี่ยมชมครับ และด้วยความที่งาช้างดำไม่เหมือนกับงาช้างทั่วไป เพราะมีสีดำโคลน ไม่เคยพบเห็นที่อื่น จึงถือว่าเป็นสมบัติที่สำคัญคู่กับบ้านเมืองของเมืองน่านครับ และก็มีสิ่งสำคัญอีกอย่างที่คนไม่ค่อยรู้กันนะครับ ก็คือกฎหมายอาณาจักรหลักธรรม ซึ่งเป็นกฎหมายครองนครน่าน และในปัจจุบันนี้นะครับ กฎหมายนี้ก็ได้อยู่ในบันทึกความทรงจำของโลก เป็นของยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ และในบริเวณพิพิธภัณฑ์ก็มีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง เช่น โบราณสถานวัดน้อยแห่งนี้ครับ และพี่แขกก็ได้เล่าให้เราฟังครับว่า ในสมัยนั้น พระเจ้าสุริยพงศ์ได้เข้าเฝ้ารัชกาลที่ห้า ได้กราบบังคมทูลจำนวนวัดในนครน่านเกินไปหนึ่งวัด พอกลับมาน่านก็ได้สร้างวัดน้อยเพิ่มให้ตรงกับจำนวนวัดที่ได้ทูลไว้ครับ และ signature ของพิพิธภัณฑ์น่านอีกอย่างก็คือ ซุ้มต้นลีลาวดีตรงนี้นั่นเองครับ ใครที่มาที่แห่งนี้แล้วก็จะมาถ่ายรูปกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ จากนั้นเราก็เดินออกมาจนถึงข่วงเมืองหรือลานเมืองครับ และจุดต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือ วัดภูมินทร์ซึ่งเป็นวัดที่หลาย ๆ คนที่มาจังหวัดน่านต้องมาให้ได้นะครับ ซึ่งวัดภูมินทร์แห่งนี้ถ้านับอายุจนถึงปัจจุบันก็หลายร้อยปีแล้วล่ะครับ โดยที่ก็จะมีการปรับปรุงบูรณะโครงสร้างต่างๆมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นวัดนี้ก็จะเป็นวิหารโบสถ์เจดีย์รวมอยู่ที่เดียวกัน ภายในก็จะมีพระพุทธรูปหันหลังชนกันสี่ด้าน แล้วก็ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเขียนในราวสมัยของรัชกาลที่สี่ เป็นเรื่องราวพุทธชาดก และเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองในยุคนั้นครับ ที่สำคัญมีภาพที่โด่งดังไปทั่วโลก คือภาพปู่ม่านย่าม่าน หรือที่เรียกอีกอย่างก็คือ ภาพกระซิบรักบันลือโลกครับ เป็นภาพที่ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ และได้รับการยกย่องว่าสวยงาม โดยก็มีน้องๆที่มาเป็นมัคคุเทศก์น้อย มาคอยให้การต้อนรับและบรรยายให้เราได้เข้าใจกันด้วยนะครับ สถาปัตยกรรมนาคสะดุ้ง ซึ่งมีความเชื่อกันว่า หากคู่รักคู่ไหนได้มาลอดท้องพญานาคด้วยกัน ก็จะทำให้ความรักยืนยาวและสมหวังครับ
เอาเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไป
ฮะ ทำไมครับ
เอาคู่มาด้วยหรือเปล่า
อ้าว ต้องมีคู่เหรอฮะ
ถ้ามีคู่ถึงจะรอด
ใช่
อ่ะถ้างั้นผมขอเวลาสิบนาที เดี๋ยวผมหาคู่ก่อน
ไม่ เราจะไม่ไปด้วยกันเหรอ
จะบ้าเหรอ ไป เพราะเราคู่กัน
ไอ้ไอ้เข้าไปอยู่ข้างใน
เราต้องพาคู่มาด้วยมาคนเดียวไม่ได้
พอเราเดินออกจากวัดภูมินทร์มา เราก็จะเดินมายังวัดนี้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นทักษาเมือง มีวัดที่ตรงข้ามกับวังก็คือ วัดหลวงกลางเวียง หรือวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารครับ
ตามใจท่านว่า ดังแน่นอน
ซึ่งที่นี่ก็มีเจดีย์ช้างล้อม และก็ยังมีพระพุทธรูปที่สำคัญก็คือ
พระพุทธนันทบุรีศรีศากยมุนีครับ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำอยู่ในหอไตร ซึ่งหอไตรนี้ก็มีความใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ และด้วยความที่เป็นวัดหลวงกลางเวียง ก็หมายถึงเป็นวัดที่สำคัญที่สุดของจังหวัด เวลามีการประกอบพิธีกรรมที่สำคัญต่างๆของแผ่นดิน ก็มักจะทำกันที่วัดแห่งนี้ เป็นการสืบชะตาแบบล้านนาแบบภาคเหนือครับ และหลังจากที่เราได้สักการะเจดีย์ช้างล้อมที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารกันแล้วนะครับ เราก็เดินกันต่อมาอย่างที่นี่ครับ วัดหัวข่วง ซึ่งวัดแห่งนี้ก็จะมีสถาปัตยกรรมที่หลากหลายรูปแบบ และก็ยังมีหอไตรที่สวยที่สุดของจังหวัดน่าน มีเจดีย์ที่สวยที่สุดของจังหวัดน่านด้วยนะครับ แล้วก็หน้าบันของวัดก็จะมีลวดลายการแกะสลักไม้ ซึ่งช่างเงินในเมืองน่านก็ได้นำลวดลายเหล่านั้นมาแกะสลักลงในเครื่องเงินต่างๆ อีกทั้งที่วัดแห่งนี้ก็ยังมีการผสมผสานศิลปกรรมของน่านที่ผ่านยุคสมัยต่างๆมา มีสถาปัตยกรรมของพม่าผสมผสานกับไทยลื้อไทยใหญ่ หรือแม้แต่ชาวจีนครับ อันนี้ทั้งหมดคือการผสมผสานของศิลปกรรมที่อยู่ในวัดหัวข่วงครับ
อันนี้เราเดินรอบเจดีย์เจดีย์ก็เจดีย์พุ่มข้าวบินนะ
ทำไมถึงเรียกว่าเจดีย์พุ่มข้าวบินนะครับ
เป็นทรงสถาปัตยกรรมของของไทยอย่างหนึ่งนะแล้วก็มีคนชมว่าเจดีย์นี่สวยที่สุดของจังหวัดน่านด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
ครับที่นี่นะวัดหัวข่วงเนี่ยก็จะมี สิ่งสำคัญน่าสนใจหลายอย่าง
ครับ
อย่างเช่นหอไตรหอไตรอย่างนี้นะฮะได้บูรณะใหม่นะเป็นหอไตรที่สวยที่สุดของจังหวัดน่านด้วย
ครับ
อืม
นะครับเป็นหอไตรแต่โบราณนะครับ
ครับ
ขึ้นทะเบียนโบราณสถานแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็วัดนี้ถ้าเป็นหน้าพระอุโบสถนี่ก็จะมีลายหน้าบัน
ครับ
ที่เป็นแกะสลักไม้นะครับ
อืม
ชาวเมืองน่านเขาก็เอาลวดลายเนี่ยไปทำเป็นเครื่องประดับเงินลวดลายของเครือเขาที่เนี่ย
อ๋อครับ
อันนี้ก็วัดนี้ก็เป็นวัดที่สำคัญเพราะอยู่ตรงข่วงเป็นที่หมายว่าเวลามาพบกันก่อนจะออกไปที่ไหนก็ต้องมาที่นี่ก่อน
ครับ
นะครับคือน่านเนี่ยก็จะมีศิลปะน่านอยู่เฉพาะอยู่เหมือนกันนะแต่ก็
ครับ
เมื่อยุคสมัยผ่านไปเนี่ยนะครับการบูรณะเนี่ยบางทีคนบูรณะก็เอาแนวคิดจากที่อื่นมาด้วยมาผสมผสาน
ครับ
อืม
คิดว่าตรงนี้สวย
อืม
ก็เลยมาผสมกัน
อ๋
ครับ
นะครับเห็นว่าบางทีก็อาจจะมีแถวไทยใหญ่เข้ามาผสมด้วย
อ อ๋อ
ครับแต่ว่า
อืม
พม่าก็เคยครองเมืองน่านดังนั้นก็ไม่ได้แปลก
ครับ
ไม่ได้แปลก
อืม
โห
นะก็
อย่างนี้เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะนะ
ก็